ในปัจจุบันแรงงานนอกระบบเป็นกลุ่มแรงงานที่มีจำนวนมาก และถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยแรงงานนอกระบบนั้น คือแรงงานที่อยู่ในการจ้างงานในภาคเศรษฐกิจที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งมีลักษณะเป็นกิจการขนาดเล็ก ตั้งได้ง่าย มีลักษณะเป็นธุรกิจในครัวเรือน มักใช้วัตถุดิบในประเทศที่มีการใช้แรงงานเป็นหลัก และมีการดัดแปลงเทคโนโลยีง่ายๆมาใช้ เป็นแรงงานอิสระที่ทำกิจกรรมเพื่อความอยู่รอด มักประกอบอาชีพเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ตั้งแต่หาบเร่ แผงลอย เก็บของเก่าขาย ขายลูกชิ้นปิ้ง กล้วยทอด หรือช่างซ่อมต่างๆ แม้แรงงานนอกระบบจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย แต่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาความผันผวนของรายได้ ชีวิตขาดความมั่นคง แรงงานกลุ่มนี้มักจะต้องทำงานหนัก แต่ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานต่ำ แรงงานนอกระบบบางกลุ่มมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับการจ้างงานต่อเนื่อง และบางกลุ่มยังมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในการทำงาน เช่น การได้รับสารเคมีอันตราย ความไม่ปลอดภัยจากการทำงาน ปัญหาฝุ่นควัน เป็นต้น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีภารกิจในการคุ้มครองส่งเสริม และพัฒนาแรงงานนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายและบริการของรัฐ โดยยึดหลักความเสมอภาค เท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติ สนับสนุนให้แรงงานนอกระบบมีการรวมกลุ่มเป็นเครือข่าย ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบจำนวน สี่ ฉบับ คือ หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สอง กฎกระทรวงว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานในงานที่รับไปทำที่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาม กฎกระทรวงฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้ความคุ้มครองลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับงานบ้านอันมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย สี่ กฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ความคุ้มครองลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งมิได้จ้างงานตลอดปี โดยมีการกำหนดนโยบายสำคัญใน สาม มิติ คือ มิติที่ หนึ่ง ด้านการคุ้มครอง โดยการกำกับดูแลให้แรงงานนอกระบบได้รับสิทธิตามกฎหมายอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติ พร้อมทั้งขับเคลื่อนภารกิจด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ตามแผนยุทธศาสตร์คุ้มครองแรงงานนอกระบบ เพื่อพัฒนาคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รองรับการขยายตัวของแรงงานนอกระบบในอนาคต มิติที่ สอง ด้านการส่งเสริม โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้แรงงานนอกระบบเกิดการรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายแรงงานนอกระบบ มีการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายและบริการของรัฐ นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนให้แรงงานนอกระบบทุกกลุ่ม รวมถึงกลุ่มผู้สูงวัย อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีรายได้ที่มั่นคง มีงานทำอย่างต่อเนื่อง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน ตลอดจนมีองค์ความรู้ด้านการออม ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ มิติที่ สาม ด้านการพัฒนา โดยการพัฒนารูปแบบการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต กำหนดแผนงานยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับบริบทแต่ละพื้นที่ และพัฒนาเครือข่ายผู้รับงานไปทำที่บ้าน ลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ลูกจ้างทำงานบ้าน และอาชีพอิสระ เพื่อให้มีความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด และเป็นเครือข่ายร่วมกันเฝ้าระวัง สอดส่อง ดูแล และแจ้งเบาะแส เมื่อพบเห็นการใช้แรงงานที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และนี่คือแนวทางการคุ้มครอง ส่งเสริม และพัฒนาแรงงานนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์และบริการของรัฐอย่างเสมอภาค เท่าเทียม โดยไม่เลือกปฏิบัติ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงและยั่งยืนเทียบเท่ามาตรฐานสากล เป็นพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยแท้จริงต่อไป หากเกิดข้อสงสัยหรือมีเหตุให้ต้องร้องเรียนเรื่องสวัสดิการแรงงาน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สี่ ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง โทรเลย สายด่วน หนึ่งห้าสี่หก หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม ช่องทางที่ สอง ไลน์ Official Account
แอท พี อาร์ ดี แอล พี ดับเบิลยู
ที่พร้อมรับฟังทุกข้อสงสัยและเรื่องร้องเรียน ช่องทางที่ สาม Facebook Fanpage กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่พร้อมอัปเดตทุกข้อมูลใหม่ๆ และช่องทางที่ สี่ เว็บไซต์ labor dot go dot th ที่ครบเครื่องเรื่องข้อมูลปังๆ